ค่ะวันนี้อยู่กับน้องพริ้งนะคะ PUBG Mobile มีกิจกรรมดีๆ น่ารักน่ารักมาให้เราทำด้วยนะคะ แค่ทุกคนเข้าไปเล่นเกม PUBG Mobile โหมดว้าวว้าวว้าวนั่นเองค่ะ โหมดเบ็ดบอลนะคะ ก็ไปรับของรางวัลได้เลย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะทุกคน
นี่ เขาเล่นผลงานเล่นโหมดว้าวนั่นเองค่ะทุกคน นี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือนที่แล้วนะคะ มกราถึงวันที่ห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใกล้หมดเวลาแล้วอีกสามวันนะคะ กิจกรรมนี้ได้ส่วนลดอะไรขอเล่นเอ่อโหมดว้าว สามสิบ นาทีนะคะ ก็คือพี่จะได้ทุกคนจะได้นี่เลยเป็นพรีเมียม สามสิบ ยู ซี ลดนะคะเออได้ สามสิบ ยู ซี ระยะเวลาใช้งาน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ ยี่สิบ รวม ยี่สิบ ก็ สามสิบ ยู ซี ได้เสร็จคูปองหมดคลาสสิกเหมือนกันนะคะ นี่เลยเข้าไปเล่นหมดหมดว้าวเพียง ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะได้ส่วนลด สามสิบ ยู ซี นะคะ ทุกคน โอเค อันนี้ทุกคนก็เผื่อปกติอยากเล่นอยู่แล้วก็เข้าไปทำรับกิจกรรมซะหน่อยนะ